มาแล้วครับ มาถึงร้านฮิปโปแล้วนะครับ มิกเซอร์ที่พี่ๆตามหากันนะครับ ถามหากันเยอะมากนะครับ ส่วนจะเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวมาดูกับผมเลยครับ แถมๆนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นมิกเซอร์ Soundbest นะครับ มาถึงร้านฮิปโปกันแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดก็ สาม รุ่นนะครับ มีรุ่นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาไปตัวที่ หนึ่งกันเลยนะครับ ฝั่งซ้ายมือเลยนะครับ เป็นตัว Soundbest นะครับ เป็นรุ่น จี เอ็ม พี หก เอ็กซ์ นะครับ ก็คือจะเป็นตัว หก ช่องไมค์นะครับ หก ช่องไมค์ หก ช่อง Input นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็พร้อมฟังก์ชันเอฟเฟกต์ต่างๆ มากมาย แล้วก็รองรับบลูทูธ ยู เอส บี ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันว่ามีอะไรบ้างสำหรับตัว MGP หก เอ็กซ์ นะครับ โอเคเลย เรามาดูในส่วนของภาค Input กันก่อนนะครับ Input ก็จะด้านบนนะครับ ก็จะเป็นช่องเสียบแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ เป็นแบบ balance นะครับ สาม ขานะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นช่อง Line Input นะครับ ไว้สำหรับเสียบแจ็ค mono ไว้ไม่อ่าเอาไว้สำหรับเสียบไมโครโฟน หรือเสียบสัญญาณนะครับจากอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อมา line in ตรงนี้นะครับ จะมีทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็แจ็คโฟน mono ด้านล่างตรงนี้นะครับ ปุ่มสีแดงอย่างที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม gain นะครับ เพิ่มลดสัญญาณอัตราการขยายนะครับ ในส่วนของภาค Input นะครับมี volume gain ด้านล่างก็จะมีปุ่ม low cut ให้ด้วยนะครับหนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์นะครับอ่าก็จะเป็นปุ่ม low cut นะครับ ใช้สำหรับในกรณีอะไรนะครับ เวลาเราพูดไมค์อย่างนี้นะครับ เราอยาก low cut ช่วงต่ำกว่าหนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์ออกไปแล้วก็กดใช้งานตรงนี้เลยครับ อย่างเช่นพวกเสียงลมนะครับ ที่ออกจากปากของเราที่เวลาเราพูดไมโครโฟนอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานเราก็กดให้มันปุ่มขึ้นมาด้านบนนะครับ ถ้าเราจะใช้งานก็กดลงไปนะครับก็ลอง test ดูนะครับว่ามันจะต่างกันไหมระหว่างกดกับไม่กดก็ลอง test ดูได้นะครับ ผมเป็นปุ่ม low cut นะครับหนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์ด้านล่างนะครับก็จะมีปุ่ม อี คิว นะครับนะครับ อี คิว มีอยู่ทั้งหมดก็ สาม band นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับย่าน High Mid Low นะครับ เสียงแหลม เสียงกลาง เสียงเบสนั่นเองนะครับ ด้านล่างมีอะไรอีกนะครับ ก็จะเป็นปุ่มเขียวๆตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม aux นะครับ มี aux monitor ให้ด้วยอีกหนึ่ง aux ด้านล่างก็จะมีปุ่มปรับเอฟเฟกในแต่ละช่องนะครับอ่าปุ่มตรงนี้นะครับเป็น อี เอฟ เอฟ ก็คือ Effect ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม pan นะครับ ปุ่มสีเหลืองอย่างนี้นะครับ ก็คือ pan ซ้ายขวานะครับ แอล อาร์ นะครับด้านล่างลงมาอีกก็จะมีปุ่ม พี เอฟ แอล นะครับ ก็คือเป็นปุ่มเช็คสัญญาณเสียงนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเม็ดไฟสีแดง คือทำหน้าที่เช็คสัญญาณทางด้าน Input ว่ามันมาแรงหรือเปล่านะครับ ก็คือมันจะแสดงผลตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่ามันแรงเกินไปเราก็ปรับ gain ให้มันต่ำลงนะครับ ก็คือเป็นปุ่ม peak นะครับ peak สัญญาณว่ามันมาแรงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับสองปุ่มที่เราเห็นจะมีคำว่า mix แล้วก็หนึ่ง สองนะครับ ก็คือเป็นปุ่มอ่าเป็นปุ่มกดฝากนะครับ ในกรณีที่เราจะให้ช่องที่หนึ่งนะไปออกที่ main out เราก็ต้องกดฝากนะครับอ่ากดฝากทุกช่องเลยนะครับ เวลาการใช้งานนะครับ กดให้มันไปออกที่ main output และก็อยากให้มันไปออกที่ กรุ๊ปหนึ่ง สองนะครับพูดง่ายๆคือเป็นกรุ๊ปเนาะหนึ่ง สองตรงนี้เราก็สามารถฝากกรุ๊ปได้นะครับนี่เลยนะครับกดฝากอย่างนี้ได้ ให้มันไปออกที่กรุ๊ปนะครับด้านล่างก็จะมีสไลด์นะครับเป็นแบบ fader นะครับสไลด์ในแต่ละช่องเลยทั้งหมดก็หกช่องนะครับก็ เลื่อนดีนะครับผมแล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ ใช้งานง่ายๆเลยนะตัวนี้ส่วนถัดมานะครับเรามาดูในส่วนด้านบนกันก่อนด้านบนก็จะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของ Input ที่เป็น อาร์ ซี เอ แล้วก็ Output ที่เป็น อาร์ ซี เอ นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับอันนี้คือ Input อาร์ ซี เอ นะครับขาวแดงตรงนี้ก็จะเป็น Output ของ อาร์ ซี เอ ไว้ต่อสัญญาณออกไปใช้งานได้อีกอันนี้ก็เป็น Line In ส่วนในกรอบตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี aux นะครับ aux monitor หนึ่ง aux แล้วก็จะมีช่องกรุ๊ปนะครับ กรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองนะครับก็จะเอาสัญญาณตรงนี้ไปต่อใช้งานได้อีกนะครับช่องกรุ๊ปแล้วก็จะมีช่องเสียบหูฟังนะครับก็คือ phone นะครับหูฟังอันนี้เป็นช่อง main out นะครับสำหรับเสียบเอาช่องสัญญาณเสียง main out นะครับถ้าเกิดว่าเรามีแจ็คเป็นแบบแจ็ค phone mono อย่างนี้นะครับเราก็เสียบตรงนี้ได้ ฝั่ง L ฝั่ง R หรือเราเป็นแบบแจ็คแบบ balance เลย แอล อาร์ เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็เสียบตรงนี้เลยนะครับผม ส่วนปุ่มตรงนี้ก็คือปุ่มไฟ phantom สี่สิบแปดโวลต์นะครับก็คือ เวลาใช้งานก็คือให้กดลงไปนะครับให้มันขึ้นไฟสีแดงตัวนี้มันก็จะจ่ายไฟไปเลี้ยงที่ ช่องที่หนึ่งถึงช่องที่หกนะครับ อ่าสำหรับใช้กับไมค์คอนเดนเซอร์ หรืออุปกรณ์ที่ต้องใช้ไฟเลี้ยงอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ไมโครโฟนธรรมดาไม่ว่าจะเป็นไมค์สายหรือไมค์ลอยที่ไม่ต้องการใช้ไฟเลี้ยงไม่แนะนำให้กดนะครับถ้าเห็นขึ้นไฟสีแดงให้กดออกนะครับใช้ในกรณีที่เราใช้ไมค์คอนเดนเซอร์เท่านั้นนะครับหรืออุปกรณ์ที่ต้องการใช้ไฟเลี้ยง สี่สิบแปดโวลต์นะครับ ส่วนด้านล่างมีอะไรบ้างตรงนี้ก็จะเป็น volume นะครับก็เขียนคำว่าเทปนะครับก็คือจะใช้งานร่วมกับช่อง Input ขาวแดงตรงนี้นะครับก็คือถ้าเราเสียบสัญญาณ in มาจาก โทรศัพท์มือถือนะครับหรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอย่างนี้นะครับจากทีวีอย่างนี้ถ้า line in เข้าตรงนี้ volume ปรับเสียงก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ปรับเพิ่มความดังจะอยู่ตรงนี้เลยคำว่าเทป ส่วนปุ่มด้านล่างตรงนี้จะเขียนคำว่า phone นะครับ phone ก็คือหูฟังนะครับมันจะใช้งานร่วมกับช่อง phone ตรงนี้นะครับเวลาเราจะใช้หูฟังเราก็เสียบลงไปแล้วก็ปรับเพิ่มเสียงตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น volume ปรับ output ของตัว aux ช่องนี้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับจะเป็น volume ตรงนี้นะครับที่ใช้ในการ control ปรับเพิ่มลดระดับของเสียงอ่าถ้าเราจะเสียบ aux ไปใช้งานเป็นมอนิเตอร์อย่างนี้เราก็เสียบนี้ไปไปต่อกับ power amp แล้วเราก็ค่อยมาเพิ่ม main out ตรงนี้ของมันขึ้นด้วยแล้วก็ใช้แล้วก็มาเพิ่มในแต่ละช่องว่าเราจะให้ช่องไหนไปออกที่ aux หนึ่งนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพารามิเตอร์นะครับก็คือจะใช้ร่วมกับเอฟเฟกต์ละตัวนี้นะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นปุ่มโปรแกรมปรับใช้งานของเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ของตัว Soundbest นะครับก็จะมาให้ทั้งหมด สิบสอง โปรแกรมนะครับเราก็เลือกการใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับมันจะเป็น Reverb Hall นะครับ Reverb Room อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกคอรัสนะครับ อ่าก็มีนะครับ Echo ก็มี Karaoke Echo นะครับ Vocal Echo ก็มีครับผมส่วนด้านล่างก็จะมีปุ่ม อ่า ให้ให้เป็นปุ่มเช็ค อ่า ไฟเลเวลนะครับผมถ้าเกิดว่าเรากดตรงนี้นะครับมันก็จะมีผลในส่วนของไฟเลเวลว่าเราจะให้ ไฟเลเวล อ่าช่องตัวไหนแสดงที่ตรงช่องตรงนี้นะครับก็จะมี Group to Mix นะครับแล้วก็ Group to Mix L กับ Mix R นะครับ ตรงนี้นะครับผม สองปุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่ม พี เอฟ แอล นะครับ เช็คสัญญาณของช่อง ยู เอส บี นะครับ ด้านล่างก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของช่อง Effect เนาะ ตรงนี้ก็จะมี พี เอฟ แอล Effect แล้วก็มี ช่อง Mix นะครับ แล้วก็จะมี หนึ่ง สอง คือเป็นกรุ๊ปเนาะ ถ้าเราจะให้ Effect ไปออกที่ Main Output เราก็กดคำว่า Mix ถ้าเราจะให้ออกที่กรุ๊ปหนึ่ง สองก็กด หนึ่ง สอง นะครับ หรือเราจะให้ออกทั้งสองก็กดหนึ่งลงไปทั้งสองตัวเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น Fader Output ของ Effect นะครับ เวลาเราใช้งาน Effect เราก็ต้องเอาตัวนี้ขึ้นด้วยครับผม ถัดมาก็จะเป็น กรุ๊ปนะครับ กรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองนะครับ ก็คือเป็นสไลด์นะครับ output ของกรุ๊ปนะครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นสไลด์ output ของตัว main mix นะครับ main out x อ่า main out L กับ main out R นะครับผมก็คือฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะของภาค output ตรง เอ็กซ์ แอล อาร์ ตรงนี้นะครับผม อ่า ถัดมาก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับ ปุ่มสีเหลืองๆตรงนี้ครับ ก็คือเพิ่มระดับความดังของ ยู เอส บี หรือ Bluetooth นะครับ เราจะปรับ control อยู่ที่ช่องนี้นะครับผม ด้านบนก็จะมีปุ่มเช็ค พี เอฟ แอล ของ Bluetooth เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการฝากนะครับ ว่าเอา ยู เอส บี ช่องนี้นะไปฝากออก main mix ไหมหรือกรุ๊ปไหมนะครับ ถ้าเราจะฝากไปเราก็กดทั้งสองนะครับ ต้องกดนะครับ ถ้าไม่กดมันก็จะไม่ดังนะครับ เราต้องเลือกเอานะครับ ว่าจะเอาอันใดหนึ่งนะครับ ให้ ยู เอส บี ออก mix main output เลย หรือจะให้ไปกรุ๊ปด้วยนะครับ ก็กดเลือกตรงนี้นะครับผม ด้านบนมีอะไรนะครับ ด้านบนก็จะมีปุ่ม gain นะครับของ ยู เอส บี ปุ่มสีแดงนะครับ ก็คือเวลาเราใช้งาน ยู เอส บี เราก็เพิ่ม gain ตรงนี้ขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มปรับย่าน High Mid Low ให้ด้วยนะ ยังไม่พออีกนะครับ ของช่อง Bluetooth ยู เอส บี มีปรับช่องเสียงแหลม เสียงกลาง เสียงเบสให้ด้วยนะครับ เพิ่มได้ตามใจชอบเลยตรงนี้นะครับผม ด้านบนก็จะเป็น ช่องโหมดการใช้งานของ ยู เอส บี แล้วก็ Bluetooth นะครับผม ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็จะมีปุ่มโหมดนะครับ มีปุ่ม next นะครับ ปุ่ม stop เดินหน้าถอยหลังอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ ส่วนในส่วนของด้านบนก็จะมีแค่ช่องระบายความร้อนนะครับ แล้วก็จะมีช่องปลั๊ก เอ ซี แล้วก็สวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับ ก็การออกแบบก็สวยๆนะครับ ของตัว Soundbest นี่ออกแบบมาดีมากสวยงามนะครับ รูปลักษณ์น่ารักเชียว <laughs> นะครับ ก็ทั้งหมดนะครับสามรุ่นนะครับสามรุ่นนี้ก็ต่างกันที่ ช่องไมค์นะครับ ต่างกันที่ช่องไมค์ครับผมก็สำหรับตัวมิกเซอร์นะครับ รุ่น เอ็ม จี พี นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาหนึ่งเครื่องนะครับ อยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับตัว เอ็ม จี พี แปด นะครับ อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ เอ็ม จี พี สิบสอง เอ็กซ์ นะครับ ราคาอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ชื่นชอบตัวไหนก็สั่งซื้อได้นะครับ ที่ร้านฮิปโปหรืออยู่ใกล้นะครับ มาลองทดสอบน้ำเสียงได้นะครับ ที่ร้านฮิปโปเดของเรานะครับ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครับผม แล้วก็นะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ แนะนำให้พี่ๆทุกท่านนะครับ มาเลือกมาชมสินค้าที่ร้านฮิปโปของเรานะครับ เพราะว่า มีโปรโมชั่นต่างๆ มากมายเยอะแยะไปหมดนะครับ เชิญชวนนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ มาเลือกซื้อสินค้าทางร้านฮิปโปของเรานะครับ ในราคาที่น่ารักมากนะครับผมในราคาย่อมเยานะครับ ไม่แรงเกินไปนะครับ ราคาโปรโมชั่นเยอะนะครับ โอเคครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยครับ คลิปนี้ช่างพองลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ